คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องรักวุ่นวายของเจ้าชายนกกระจาบนะครับ คือที่บ้านผมเนี่ยจะมีนกกระจาบมาทำรังที่ต้นไม้ข้างสระบัวเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ถึงฤดูผสมพันธุ์นกกระจาบตัวผู้เขาจะเป็นหนุ่มหล่อเลยนะครับ หัวก็จะเป็นสีเหลืองสดใสมากเลยนะครับ เขาก็จะเริ่มจิกเอาหญ้าเนี่ยมาสานทำรัง ช่วงแรกเนี่ยตัวผู้จะต้องทำรังเองตามลำพังนะครับ จนกระทั่งรังเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายๆตะกร้าคว่ำแบบนี้ ก็คือจะมีคอนอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ จากนั้นตัวผู้ก็จะส่งเสียงร้องเรียกสาวครับ ถ้าหากว่ามีสาวมาชมรังแล้วไม่ถูกใจสาวก็บินหนีไปนะครับ ก็แสดงว่าสาวยังไม่ถูกใจเรือนหอหลังนี้นะครับ เจ้าตัวผู้ก็อาจจะต้องมาถักทอซ่อมแซมแต่งเติมอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ร้องเรียกสาวต่อไป จนกว่าจะมีนกสาวตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มาตกลงปรงใจที่จะอยู่กินฉันสามีภรรยานั่นแหละครับ เขาทั้งสองตัวจึงจะมาช่วยกันสร้างรังต่อก็คือซีกหนึ่งของคอนจะถูกถักทอกลายเป็นบริเวณที่สำหรับวางไข่นะครับ ส่วนอีกซีกหนึ่งนั้นก็จะปล่อยเป็นช่องว่างไว้ แต่ว่าจะทำเป็นกรวยท่อยาวลงมาเอาไว้เป็นทางบินเข้าบินออกเพื่อเอาไปเลี้ยงลูกนกนั่นเองครับ การที่พวกเขาต้องทำรังที่ปลายกิ่งและห้อยไปในอากาศแบบนี้ ก็เป็นการป้องกันศัตรูตามธรรมชาติ เช่น งูหรือสัตว์เลื้อยคลานที่จะไปกินไข่นกนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังหนีไม่พ้นสัตว์ขี้อิจฉาจอมเกเรอย่างเช่นเจ้านกแซงแซวหางบ่งใหญ่เนี่ยนะครับ ที่ชอบมาแกล้งนกกระจาบอยู่เป็นประจำ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าแซงแซวหางบ่งใหญ่เนี่ยมันมาแกล้งอะไรน้องนกกระจาบของเราครับ